รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆ จะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุนนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สรุปข่าวเช้ากับกระผมคูเปานะครับ สนับสนุนโดย VT Markets Trading can be easy We trade in trust we trade FX Pro Trade Like a Pro ครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro Trade Like a Pro Forex for you ครับ เพียงแค่ชวนเพื่อนของนักลงทุนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้จะได้รับทันทีครับ 50 US ดอลลาร์ XM เปิดบัญชีวันนี้ รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับผม เราพานักลงทุนไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street คืนที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดลบไป 0.46% S&P 500 ปรับตัวปิดลบ 1.06% และ NASDAQ ปรับตัวปิดลบมากที่สุดเช่นเคยครับ 1.73% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบติดต่อกันเป็นวันที่ 4 แล้วในวันพฤหัสบดี เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าข้อมูลที่บ่งชี้ถึงความแข็งแกร่งของตลาดแรงงาน จะผลักดันให้ธนาคารกลางสหรัฐ เดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยยาวนานกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ กระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกลดลง 1,000 ราย สู่ระดับ 217,000 รายในสัปดาห์ที่แล้ว สวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 220,000 ราย โดยข้อมูลดังกล่าวนะครับสะท้อนให้เห็นว่าตลาดแรงงานของสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง และอาจจะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เฟดเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปครับ ตลาดยังคงได้รับแรงกดดันจากการที่นายเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐ ส่งสัญญาณภายหลังการประชุมนโยบายการเงินเมื่อวันพุธว่า ขณะนี้ยังเร็วเกินไปที่เฟดจะพิจารณาในเรื่องของการระงับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งคำกล่าวของนายพาวเวลทำให้นักลงทุนกังวลว่าวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดจะยาวนานกว่าที่คาดเอาไว้ โดยขณะนี้ตลาดเนี่ยได้มีการปรับเพิ่มคาดการณ์เพดานสูงสุดของอัตราดอกเบี้ยเฟดสู่ระดับ 5% หรือว่าสูงกว่านั้นในปีหน้า จากเดิมที่คาดการณ์ที่ระดับ 4.5 ถึง 4.75% นอกจากนี้ตลาดยังได้รับผลกระทบจากการแข็งค่าของเงินดอลลาร์ และก็การพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ โดยการแข็งค่าของดอลลาร์นั้น จะส่งผลกระทบต่อกำไรของบริษัทจดทะเบียนที่มีรายได้จากต่างประเทศ ส่วนการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี ซึ่งเป็นพันธบัตรที่ใช้อ้างอิงในการกำหนดราคาของตราสารหนี้ทั่วโลก รวมถึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จำนองนั้น จะทำให้บริษัทต่างๆเผชิญกับต้นทุนการชำระหนี้ที่สูงขึ้น ซึ่งทำให้บริษัทเหล่านี้ลดการลงทุนและการจ่ายเงินปันผลให้กับนักลงทุนครับ นี่คือข่าวของดัชนีในตลาด Wall Street คืนที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันต่อครับนักลงทุนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ปิดตัวเข้าสู่แดนลบกันไปเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 1.83 เหรียญด้วยกัน สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพฤหัสบดีเนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าการที่จีนยึดมั่นในนโยบายซีโร่โควิดและการที่ธนาคารกลางสหรัฐเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั้นจะส่งผลให้เศรษฐกิจโลกเผชิญกับภาวะถดถอยและทำให้ความต้องการการใช้น้ำมันชะลอตัวลงไปด้วย หลักๆแล้วก็เป็นประเด็นในเรื่องของตัวโควิด -19 ในจีนนะครับที่ยังคงมีความวิตกกังวลอยู่รวมไปถึงการแข็งค่าของดอลลาร์จากนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐครับและท้ายที่สุดนี้ปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำนะครับปิดร่วงไปอย่างรุนแรงเลยหลักประมาณ 19.1 เหรียญเหตุดอลลาร์แข็งแล้วก็ยิว10 ปีปรับตัวสูงขึ้นขานรับกับในส่วนของตัวนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐครับนี่คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดของเราครับนักลงทุนสวัสดีครับ